แย่ อะไรวะ <coughs> แป๊บนึงแป๊บ <coughs> DAVE the Diver มาอีกแล้ว part ที่แล้วไปตบจูนางมา กูชนะแล้วอ่ะ เฮ้ย กูชนะแล้วอ่ะ กูกูชนะแล้วอ่ะ ฮู้ฮะกูไม่อยากเชื่อเลย เอ้ย โดนไปไอ้ แค่นั้นก็พอ แม่งแดกเวลาไปเยอะเหมือนกันนะตอนตบจูหมากนะเว้ย จุหนักจุหนักจุมหนักที่อะไรวะเราจะไปจบจุหนักมาแล้ว แล้วเราก็ยังเหลือภารกิจอื่นๆที่เราได้ มาอย่างเช่นเราได้เอาสู้กับไอ้เมกาเมาส์ไปแล้วหนึ่ง
เก็บไม่ได้ว่ะ โอ้
เราก็ต้อง ไป craft ยาให้กับคนข้างล่างอีกหนึ่ง
no no
แล้วเราก็ต้องไปที่ ดูศิลาจารึกอีกหนึ่ง โอ้ เกือบแล้ว เกือบจะได้ความเชื่อใจเต็มร้อยแล้วอีกนิดเดียวเคไปกันเลยดีกว่าปะไม่รอช้า ไม่รอช้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้กูลืมซื้อเลย ลืมซื้อไอ้ที่จับปลาตัวใหญ่ๆเลย เผื่อมันจะมีไอ้ปลา นี่ไง พูดถึง อยู่นู่น
Let him cook. Let him cook.
เห็นยัง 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 กู กูว่าแล้ว กูว่ากู กู กูต้องไปจับเองซะแล้ว เฮ้ย เสียเวลาฟรีๆเลย ไม่คุ้ม ไม่ ไม่ ไม่ขายนี่ออกมาเหรอ ไม่ มันต้องขายนี่มาสิ แว่ โอ้ แล้วเราจะจับปลานั่นได้ตอนไหนวะน่ะ แล้วกูต้องเอาสลิปดาร์ไปวะ โอเค งั้น อ่ะ เอานี่ไปก็ได้ เผื่อช่วยอะนะ เผื่อช่วย ผมไม่อยากตายแบบเมื่อกี้แล้ว มานี่ดิ เอ้ย เดี๋ยวกูได้เอาปืนมาปะเอ้า กูไม่ได้เอาปืนมา โอ้ เรารู้มันอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ไง ถ้ามันอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่คือที่ที่เราต้องไป จำได้ จำได้ จำได้แม่นเลย อู้ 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 เย่ ได้ละหนึ่ง คือภารกิจคือมันจะให้เราไปหาอะไรวะ ไอ้ ดนตรีอะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดนตรี เนื้อร้องเพลง งานแต่ง ไม่รู้งานแต่งใครนะ แต่มันต้องการไว้อะอันนี้อะไรอะเก็บ หืม เก็บ แม่พอรู้ว่าเราสามารถเก็บอะไรตัวเล็กๆได้นี่เอาเลยตอนนี้ไม่แบบไม่สนเลย เจอปุ๊บก็ทุบ เราได้ เอ่อทุกอย่างครบแล้วเราแค่ต้องไปหาบัญโชแค่นั้นด้วยเพื่อทำยา ทีนี้เราก็ไปหาปลาตัวอะไรก็ได้ สักเล็กน้อย เออ โอเค ได้หาปูนช็อตด้วยเอ่อแล้วเราจะต้องเอาอะไร อ่ะได้ปูชา อยากโดนหินไหมปู เออ เออ มานี่กูไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีจับปูแบบว่าให้แบบ เต็มอ่ะ มันต้องเอาอะไรบ้าง หรือว่าต้องแบบวางเบาๆวางเบาๆก็ไม่ได้ว่ะปูแม่งตาหาแบบวันช็อตเลย <gasps> อาหารแมว โอเคงั้นเราก็ไปแบบ original way มาหลับหลับแล้วหลับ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 ซะ เย่ เย่ ทีนี้เราก็มีปลาเก็บไว้ในมืออย่างเยอะ แล้วเราก็ไปส่ง ของหลายอย่างที่เรารับจ้างมานะเพื่อว่าเราจะได้เพิ่มความเชื่อใจให้เสร็จเสร็จสับแล้วก็ไปหามันโชว์กันเลยดีกว่าไป มาแล้วครับได้เวลาส่งส่งศิลางานแต่งนะส่งศิลาเพลงงานแต่งที่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออส่งแล้ว พระเจ้าเจ้ามนุษย์นั่นแหละอันนั้นแหละ ขอบคุณมากและทีนี้เราจะได้มีพวกแบบงานแต่งโดยไม่มีอะไรมาขัดและ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสร็จแล้วเอ๊ะ เอ่อเจ้ามนุษย์หรือจะเรียกว่าเดฟงั้นเหรอ ฉันคิดว่าถ้าเกิดคุณเข้าร่วมนี่คุณน่าจะบอกว่าน่าจะดีมากๆเลย กว่าพวกชาวบ้านข้างล่างอะนะอืมเหมือนเหมือนบอกว่าอะไรวะ บอกว่าเราดีกว่าไอ้พวกหมู่คนในหมู่บ้านอะนะ อืม งานแต่งชาวมนุษย์เงือกเหรออืมเป็นสิ่งที่น่าสนใจดีนะ อืมแล้วแล้วกูเข้าร่วมเฉยเลยเอ้า อ๋อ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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ no ไม่นะ รูปปั้น รูปปั้นอะไรวะ แผ่นดินไหวอีกครั้งนั้นหรือ เออไอ้คิงลองเออใช่รูปปั้นคิงลองเออเฮ้ยเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกตเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนจากหน้าแบบเหมือนครั้งเอเหมือนพระไอตอนที่แล้วที่แบบว่าไอ้หน้าคนข้างล่างมันจะแบบฮึมไม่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 อันนี้คือแบบฮึม ได้ ได้แบบเอ้าได้ความเชื่อใจมาแล้วเหรอฮึม รีบมาไปไวนะ เอาล่ะ ก็คือ เราต้องไปซ่อมแขนของคิงลองซึ่งเราต้องไปคุยกับคอบราแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนเราก็ต้องไปหาไอ้นี่ยาเพื่อไปให้กับช่างตีดาบ ไปหาบัญโชดีกว่า จะได้คุยกับคอบบ้าด้วย เอออืม ไอหิน adhesive แปร
กาว
ใช้สำหรับใต้น้ำงั้นเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ เจอแล้ว มันอยู่ใกล้ๆขอบ นี่ เอาไป นี่น่าจะใช้ได้ ฉันควรจะต้องกลับไปหาพวกชาวมนุษย์เงือกนะ โอเค ฉันได้เวลาไปหาไอชาวมนุษย์เงือกข้างล่างแล้วซ่อมแขนของคิงลองกันเถอะ เอ้ย กูแปลได้แบบโหดเหี้ยมมากเลย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ นี่ไง use as อีก อ๋อ อ๋อ เอ้ย จายาก้า กูจะเอามึงไปแดกแล้ว จายาก้า มึงจะเป็นอาหารของพวกกูเลย ไอ้เหี้ยหลังจากแพ้มาน้ำไป มึงโดนจับแดกเลย โอเคเนี่ยเวลา มา มันโชว์ เอาไป อืม ยาสมุนไพรงั้นเหรอ น่าน่าจะเป็นอันที่ฉันเคยทำใช่ปะ ใช่ มีคนที่แบบกำลังป่วยอยู่ใต้น้ำน่ะ อ่ะ เอาไป วัตถุดิบ อืม ดีเลย เอามานี่ อัพ <laughs> อืม โอ้ โห อือฮึ มาสมุนไพร นี่ ยาสมุนไพร ฉันไม่เคยคิดเลยเนี่ยว่ามันจะรสชาติอร่อยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณบันโช ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่บันโชเอ้ย ดีเลย เราจะได้เอานี่ไปให้คนที่อยู่ในร้าน เอ่อ ช่างตีดาบ อืม เรียกเวิร์กช็อปอะพี่ช่างตีดาบดีกว่าไอ้เหี้ยเพราะดูแบบ ดูแบบ อื้อหือดาบเยอะมากตอนนั้นอะโอเค ได้เวลาคิดเมนู อ้าว ไป โอเค อาหารน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ขอ say อาร์ ไอ พี กับใส่ <laughs> ไอ้มาน้ำที่เราเอาไปแข่งนะฮะ <laughs> กลายเป็นอาหารไปแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย เอาล่ะไหนดู staff ดิ staff ตอนนี้เราก็น่าจะแบบว่าโอเคอะโอเค เคียวโกะน่าจะช่วยได้ โอ้ แต่ว่าอัปเกรดเป็นพันเลยโว้ย โอเค ไป training พี่ลาอูจะได้เร็วๆ ราอูล โอเค เปิดร้านครับ โอเค โอเค สั่งสั่งมา สั่งมา สั่งมา เอ้ย เคียวโกะมีคนต้องการชา สั่งสั่งสั่งไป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 นี่ดูดูความไว ดูความไวนี่ ไปไปความไว ความไว เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าที่ตรงไหน ตรงไหนไม่นี่บ้าง ใครใครแม่งทิ้งไอ้เหี้ยอันไหนให้กูล้างนะอืมเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอแน่ อ่าโอ้ยโอ้ยเช็ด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 อืมไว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 เลยโอ้ยเช็ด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 อืมนั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับนั่งเลยเลยครับ อ่าอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเช็ดเราต้องเช็ด เช็ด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 เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้เนี่ยน่าเสียดายที่ตังค์ไม่ได้เยอะกว่าไอ้ครั้งที่แล้วเพราะว่าเราไม่มีปลาตัวเต็งไงปลาตัวเต็งอะอย่างเช่นปลาทูน่าอะไรประมาณนี้เพราะว่านู่นดูนู่นดูนู่น มันเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ปลาอะไรวะปลา ไอ้จมูกยาวอะ มันเรียกว่าอะไรวะ เออกูไม่รู้อะอ่ะนี่ มันเรียกอย่างนั้นแหละ มาแล้ววันที่ยี่สิบสี่ วี ไอ พี ฮะโหโหข้าวได้โตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนมีพลังบางอย่างอยู่แถว ภูมิภาคนี้เลยเนี่ย โอเครีบเข้ามาในฟาร์มแล้ว โอเค โอเคครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเลยเฉยเลยโอเคข้าวได้ ได้โตขึ้นมาแล้วได้เวลาเก็บเกี่ยว มาได้เวลาเก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยว ครับครับผมครับผม เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์วัชพืชเคลียร์วัชพืช อ่าเก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยว อืมเรียบร้อยเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว โอเค หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วใช่เราจะต้องเอาพวกแบบไอ้วัชพืชออกแล้วซึ่งเราออกแล้วนะแล้วเราจะปลูกไงต่ออ๋อ เห็นออโต้บอกว่าเราต้องรออีกสักประมาณครึ่งวัน เพื่อที่จะเข้าฟาร์มใหม่ มาเออนี่อัปเกรด กูต้องอัปเกรดให้แบบเยอะๆเลยเนะครับ เฮ้ย cutscene ใหม่วะ เดี๋ยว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  ว้าว <laughs> เราจะไปฟาร์มก่อนแล้วเราก็กลับไปนะเราจะไปฟาร์มก่อนเราจะฟาร์มไม่เต็มที่เลย แล้วเราก็จะเอาตังอ่าวัตถุดิบไปอัปเกรด ปืนยานอนหลับจะได้ช่วยในการทำให้ปลาตัวที่เราโดนตบไปเมื่อกี้นี้หลับไวขึ้นเผื่อมันช่วย เผื่อมันช่วยอะนะ ไอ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  bro ไอ bro ไอ bro ไอ bro กินกินเข้าไป หลับหลับเถิด หลับเถอะนะ มันไม่หลับวะ
Disappointed!
ทำไมไม่หลับวะ That's some bullshit man ถ้าเกิดมันทำให้หลับไม่ได้งั้นเราก็ต้องทำให้หลับโดยไม่เว้ย กูชื่อเลยว่ามันจะต้องตาย มา มา อยากสู้ชะมึงหนีไปไหนมานี่มานี่มานี่เอ้ย ทำไมมันแทงจัง ในมึงเจอกู มึงเจอกู มึงเจอกูไปแล้ว เอ้ยมาดิมาดิมึงเจอกูมึงเจอกูถ้าเกิดมึงจะให้กูมาดีๆไม่ได้เดี๋ยวกูจะฟาร์มมึงอย่างนี้แหละ มึงมามึงมานี่มึงมึงมานี่มึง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 มึงมามึงมามึงมา มึงมา ไปไหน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 เอ้ากลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอ นี่จิ้มอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแล้วเราอ่ะนี่จิ้มอะไรไม่รู้ อืม อืม อ๋อเจ็บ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  เฮ้ยนี่ ไม่รู้เรื่องนะเราน่ะไปซะ ขึ้นไปเลย โอเค ได้เวลาไปซ่อมแขนแล้ว อ๋อแล้วก็เอาเอายาไปให้ไอคนช่างตีดาบด้วย คุ้มคุ้ม ได้เวลาซ่อมแขนแล้วมานี่ โอ้เจ้ามาแล้วนี่โอเคเพื่อนของฉันได้เอาอะไรบางอย่างที่เราสามารถใช้ได้นะ โอเคถ้าอย่างนั้นเอ่อเริ่มเลยดีกว่านะเร็วๆเถอะเดฟ โอเค เดี๋ยวเวลาละ คอยดูคอยดูนะครับคอยดู เอ้ยเอ้ยมืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวช่างจะซ่อมให้ดูเว้ย มา power โอ้ยมามาเลยเรื่องซ่อมอย่างนี้ไม่เคยพลาดกูเล่นเกมนี้ในชีวิตจริงมาบ่อย และกูก็แพ้บ่อยด้วย เฮ้ย ฮันแน่ ฮันแน่มีการเพิ่ม speed แบบไม่ทันตั้งตัว นั่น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 โอ้ โอ้ ไอเฮียเพิ่ม speed เหมือนกูขึ้นอะไรวะ ชิงช้าสวรรค์อะ โอเคซ่อมไปแล้ว ว้าวมันดูเหมือนไม่มี damage เลยเลย เฮ้ย โอ้ยดูเหมือนว่าฉันจะใช้กาวติดได้มันดีมากเลยเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะเดฟเราจะไม่ลืมเรื่องนี้เลย แปลไม่ออก โอเคเดี๋ยวซ่อมคิงลองแล้วเรามีตังค์เยอะแล้ว แล้วได้ความเชื่อใจเยอะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาพี่พี่ช่างตีดาบก่อนนะ นี่เอากินโอ้นี่มัน นี่คือยาสมุนไพรอ่ะคุณต้องกินแล้วก็ไปนอนพักได้แล้ว ทำไมพวกมนุษย์มันสามารถทำอาหารของพวกเราได้ วางไว้ที่นี่แล้วก็ไปเลย เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนว่ามันมียาพิษหรือเปล่า อืม ช่างไม่มีเหตุผลเลยเจ้าไอ้เขียวมะม่วงมนุษย์อิงเอ้ยช่างเถอะ แต่ แต่ แต่เจ้าน่ะ สามารถทำมีดให้กูได้เปล่าเผื่อจะสู้กับพวกปลาอะไรข้างล่างนี่มันอาจจะช่วยได้ดีมากเลยนะ อืม รู้สึกว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยจะเริ่มเชื่อใจเจ้าเยอะๆขึ้นแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราจะต้องขอบคุณคุณนะเพื่อสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำมากับหมู่บ้านแห่งนี้คนของหมู่บ้านของพวกเรา รู้สึกว่าพวก ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นคนที่ดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ฉันยังไม่เชื่อใจคุณมากสักเท่าไหร่นักแต่ เราจะต้องการความช่วยเหลือให้มากที่สุดตอนนี้นะ เราต้องการมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะอธิบายกัน เกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ เจ้าเห็นเอ่อ ต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางของหมู่บ้านหรือเปล่า เห็นมันใหญ่มากแล้วก็ถูกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ใช่ เราเรียกมันว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเราใช้ผล ผลจากต้นไม้นี้เพื่อเป็นพลังงาน และต้นไม้นี้มันเหมือนมีรากที่ อยู่เบื้องลึกเลยเพื่อใช้เอ่อความร้อนจากเบื้องลึกเนี่ยเพื่อสร้างพลังงาน เพราะผลไม้ที่สร้างจากพลังงานแห่งเนี้ย นี่คือ พลังงานที่มาจากต้นไม้นี้เนี่ยแหละ ที่อยู่ข้างล่างหมู่บ้านของพวกเราไม่รู้แปลถูกนะ ถ้าเกิดสรุปง่ายๆนะก็คือหมู่บ้านมนุษย์เงือกเนี่ยมันจะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยซึ่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือพลังงานของชาวมนุษย์เงือกที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นแล้วมันมีรากที่เชื่อมกับพวกว่าฐานน้ำแข็งหรืออะไรพวกนี้ในใจกลางของโลกประมาณนั้นและ ด้วยความที่ว่าใจกลางของโลกนั้นมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นใช่ไหมตรงฐานน้ำแข็งที่เชื่อมกับรากพวกนั้นอ่ะมันก็เริ่มละลายเว้ยพระราชาเลยอยากขอความช่วยเหลือเราให้ไป ช่วยดูให้หน่อยว่า เอ่อมันยังอยู่ดีหรือเปล่าก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันได้ผนึกทางเข้าตรงนั้นไว้และกุญแจมันก็อยู่ตรง ถ้ำ ลึกลับซึ่งพระราชาแม่ก็ลืมทำไมก็ไม่รู้มันก็เลยสั่งให้เราไปหากุญแจที่นั่นนะนะ ก็นั่นแหละ สรุปมันก็ประมาณนี้ไป มาแล้วลูกค้า วี ไอ พี พี่ไมเคิลเบย์ เฟี้ยว ที่แห่งนี้มันร้อนกว่าที่คิดกันเนี่ย อาหารพร้อมหรือยังฉันจะเอาจริงแล้วนะฉันไม่อยากเอ่อยุ่งเลยพวกคุณนะถ้าเกิดมันไม่มีมันไม่อยู่เนี่ยพวกอาหารเนี่ยนะโอเคอาหารอยู่นี่ เดี๋ยวอาหารเนี่ยจะทำให้แบบว่าความ อะไรวะ inspiration หรือว่า inspiration แปลว่าอีกอย่างอีกวะเอานี่อาหารเนี่ยมันทำให้แรงบันดาลใจของคุณนี่พุ่งกระฉูดแน่นอน <laughs> รู้สึกมันจะเป็นอาหารที่ดูรุนแรงมากเลยใช่ไหมล่ะอืม ดีนะแต่ รสชาติจะดีเหมือนกับอาหารหรือเปล่า ลองดูก่อน <laughs> ดู เฮ้ยดู เรียบร้อย <laughs> ดูซะ เดี๋ยวความได้แรงบันดาลใจจะพุ่งกระฉูดแน่ไมเคิลเบย์ โอ้โห มันกำลังมาแล้วใช่ โอ้โหช่างเป็นแรงบันดาลใจที่สุดยอดมากมันกำลังเชื่อมไปถึงวิญญาณของฉันน่ะ ฉันฉันไม่รู้สึกแบบนี้มานานแล้วเนี่ย อืมข้าวนี่มันไม่ใช่ข้าวที่แบบหาได้ง่ายจากทั่วทุกมุมนี้เลยเนี่ยแต่ทำไมกัน อืมฉันได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนบางคนน่ะ ผมยินดีนะครับที่คุณชอบ ถ้าเกิดคุณยังทำหนังที่ดีอย่างนี้อยู่คุณก็จะเป็นคนที่อ่า <laughs> ถ้าเกิดคุณยังทำหนังที่แบบว่า so master masterpiece นะนะ ที่มันเชื่อมถึงหัวใจของคุณนี่คุณก็ ยินดีที่จะไปกินที่นี่ได้ทุกครั้งเลยนะเว้ย อืม จะเป็นผู้ชายที่ดีฉันชอบสไตล์ คิดว่าหนังต่อไปนี่น่าจะเกี่ยวกับร้านซูชิบาร์นะน่าจะดี มันน่าจะ featuring กับคุณที่มี missile launcher ในอีกมือหนึ่งอะ เดี๋ยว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 นั่นมัน story อะไรวะน่ะ <laughs> ที่ก็ช่างฉันนี่ เต็มที่และขอบคุณมากเลยเป็นเพราะคุณ นี่คือ Robot Samurai poster และ มันมีเซ็นชื่อ ของฉันดวงไปด้วยถือว่านี่เป็นของขวัญแล้วกัน <gasps> Oh my god Robot Samurai เชี่ยกูแปลได้เยอะเนาะทำไมกูรู้สึกเหมือนตอนนี้กูแปลได้เยอะวะหรือว่าสมองกูแบบกูนอนกูอาจจะนอนเยอะก็ได้นะ โอ้โหพันหนึ่ง Michael Bay Inspiration กูได้ตังค์มาพันหนึ่งด้วย yes amazing เอาไปเลยเมนูเอาล่ะ เมนูก็จะประมาณนี้ เราจะเอาใส่ไอที่ไอเหี้ย Michael Bay มาช่วยไว้นั่นคือเซตเซตเพิ่มแรงบันดาลใจอะ you know กูเรียกเซตนี้ว่าเซตเพิ่มแรงบันดาลใจอะโอเคแล้วเราก็ได้ไอที่เราคิดค้นมาใหม่พูดได้เลยว่าตังค์น่าจะได้เยอะแน่ๆเพราะว่าโอ้โหดูดูของที่มันให้มาดิอย่างเยอะ โอเคเริ่มเปิดร้านกันเลยดีกว่าป่ะ หืม หืม อะไรวะ ใครเนี่ยพี่ดับเหรอ อือหือ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย กูกำลังดูเฮียอะไรอยู่ กูกำลังดูเฮียอะไรอยู่วะเนี่ย What the fuck What the fuck มึงอยู่ในความฝัน มาแล้วเหรอมินิเกม โอเคเราสามารถกดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาโอเค แล้วแล้วสามารถอ๋อเราสามารถขยับเมาส์เพื่อนี่ เช็คอ๋อ โอเคกูจะพยายามแล้วกันเนาะกูจะพยายามแล้วกันเนาะ ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยจืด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 เฮ้ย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  อืมเฮ้ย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  อืม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรเนี่ย อือ กูขับไม่ไหวแล้ว โอ้ โห เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้เออ เออ เออ เออเฮ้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 อ เฮ้อ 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 เฮ้อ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  เฮ้อ โอ้ โห กูฝัน กูกำลังกูกำลังอยู่ในโลกของ ไอดอล ดูหน้าเขาดูหน้าพี่ดับฟูด้วย อือหือคะแนนเป็นหมื่นเลย อ๋อ อืม โอ้ยพี่ดามเออมึงทำหน้าอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ โอ้ ฝนตกซะด้วย Abandoned Cave เรียกง่ายว่าถ้ำลึกลับ ถ้ำที่ร้างไปแล้ว เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาที่เราเนี่ย ต้องพักกับ Dave the Diver เพียงเท่านี้ไปก่อนนะฮะ ก็ นั่นแหละทำอะไรไปเยอะเหมือนกัน ไอ้เหี้ยไอ้เกมเมื่อกี้เนี่ยกูกูกูไม่รู้เลยนะมันมาตอนไหนเหี้ยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเลยไอ้เหี้ย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คนอื่นเห็นด้วยละกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไป กับ Dave the Diver บ๊ายบาย Adios ถ้าเกิดใครชอบนะฮะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะเว้ยทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะอ๋อไปดูคลิปที่แล้วได้ทางด้านบนเด้อ bye cut.